นี่คือเรื่องราวของพี่ซูซี่ สาวออฟฟิศธรรมดาธรรมดาที่ต่อจากนี้ชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไป
เอาลิ้นจี่เลมอนโซดาแก้วนึงค่ะ
เอาสองแก้วเลยค่ะ
อ้าวว่าไงมะลิแม่เซลล์ตัวท็อปของบริษัท
แหมแกก็พูดไปถ้าเกิดเราไม่ได้เบอร์มงคลอะชีวิตฉันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกแกเออว่าแต่เมื่อกี้ฉันเรียกอะไม่เห็นได้ยินเลยแกเป็นไรอะ
โอ้ยก็ทำข้อมูลพลาดอะดิเจ้านายก็เรียกไปด่ายับเลย
แรงมาก
อะแก
ขอบคุณค่ะ หึ แกฉันว่านะชีวิตแกไม่ดีแบบเนี้ยเบอร์ไม่ดีแน่เลยฉันเช็คเบอร์แกหน่อย
เกี่ยวเหรอวะ
เกี่ยวสิ อุ้ยซูซี่ติดลบหกสิบเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยไม่ดีเลยนะต้องเปลี่ยนด่วน
อืม จริงเหรอแกปกติฉันไม่ค่อยมูอะไรแบบนี้หรอกนะหางานใหม่ดีกว่า
แกไม่จำเป็นเลยไม่ต้องเปลี่ยนงานหรอกเปลี่ยนเบอร์ก็ช่วยได้แล้วเนี่ยอาทิตย์หน้าวันเกิดแกใช่ปะเดี๋ยวฉันซื้อให้เลย
Happy birthday to you Happy birthday หัวหน้าคนใหม่ของเราครับ
แต่ก่อนไม่เชื่อ แต่ตอนนี้ต้องยอมรับเลยค่ะ ว่าเบอร์มงคลเป็นของขวัญวันเกิดที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นจริงๆ
เบอร์ดีๆ เปลี่ยนชีวิตคุณได้ เลือกเบอร์มงคลคัดพิเศษ ไม่ผูกสัญญา เลือกเบอร์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ดับเบิลยู แซด สโตร์ ดอท คอม